มื้อนี้อาก้อยมาแก้มือเนาะ มื้อวานนี้เพิ่นเสียให้คำแสงเลยพี่น้อง
เอาไป
โอ้ เอา
มา
เป็น ว้าว โอ้ ลูกนี้บ่เห็นดนนะ ลูกอีหยังเขาเอิ้น
ลูกจักรยานอากาศ
อ๋อ
งาม
ว้าว
ขึ้นเลย
อยากให้มึงแก้มือนะ ตอนนั้นมึงเสียเด้
มึงแหละเสีย มึงต้องแก้มือกู
อัดหน่อย อัด ทาง
เอาเลย
ลูกที่ได้
เปลี่ยนโค้ชว่ะ กลัวเปลี่ยนโค้ชดีว่ะ
กลัวเป็นนักเตะเลย
จักหน่อยมันมืด
บ่เป็น
ไปติ
ไปเตะต่อ
สอนปลานนนะ
บ่
บ่ไปบ่ คันบ่ไปก็
สิไปใส่นี่
คันบ่ไปก็เอาเงินมาใส่นี่
เอาเป๊ปซี่ละวันนี่ อ่ะ
ตัวเตะเสียบ่เมื่อวานนี่
เสีย มันมืดซื่อๆ เนาะ
แม่นบ่ แม่นบ่ มันมืดเมื่อวานนี่ คือยังเห็นอยู่นะเนาะ
ได้ปลาจักโตไป
ได้สี่โตห้าโตแหละ
ใหญ่
โอ้โห แล้วจะนอนลายเนี่ย
ตัวใหญ่เลยสองตัว
ต่อวัน
มันนะ นุ่งกิน เปลี่ยนบ่นอน นอนบัก น้ำบักสุกแล้วก็ไปพุ้น ยุงกินกูจนเบิดแถวนี้ฮะ
ยุงมาได้สายอยู่ห้องมันมียุง
บ่ฮู้ จะว่าบ่มี
ถ้าจะกินมันกินแต่อยู่พุ่น
บ่
มันกินใส่กินห้องสุก บ่ได้มีนะ ยุงนี่ในหอนี่
มี
เขาเสียบอันนั้นอยู่
ยังบ่เชื่อเลยบอกกันนี่
สบายดีสิ
สบายดี
เป็นหยัง
ยุงกินเมื่อคืน
ยุงกิน
เขาว่าบ่มียุง
บ่มี บ่มี
มันกินแต่ข้อยคนเดียว
ไป
เนี่ยบ่เป็นยุงเนี่ยเป็นมดนะ
ยังมาตอดข้อยจ้ะ
ไปไปไป เอาเงินไปใส่นี่เลย
มีปีก
ไป
เงินในถุงนี่
เมื่อวานนี่เสียมันบ่เมื่อวานนี่
เสียมึงเสื้อหนึ่ง วันนี้มึงเสียกู
เมื่อวานนี่เสียต่อให้น้องเต้กะต่อ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวจะพาเพิ่นไปเตะกะต่อเลยเนาะ
ไป ไปเอาเงินก่อน
ไปแก้มือซะ อ่ะ เนาะ
สวยนะ
แก้มือซะมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานนี่เพิ่นเสียเด้ เดี๋ยวมื้อนี้สิให้เพิ่นไปแก้มือเนาะ อยู่สนามบ้านต่างลาง
ใช่ป่า บ่ได้กินน้ำสับกินเบิดแหละ
ป้าเอาไว้ละ อันนั้นตัวแรงซะ ลาบตัวแรงซะ
ใบละก็ใบซอย
ซอยเด้อ ปลาปากกันเด้ ซอย ซอยเอาปลาปาก
ปลาเครื่องเงินดิ
ปลาเครื่องก็ต้ม ต้ม ลาบ แล้วก็ซอย
ปลาโลมาดิ
เนี่ยเขาบ่ฮู้ เขาบ่ฮู้บอกใหม่ว่าบ่แก้ว
โอ้ อาดิดาส
ระวังเปื้อนเด้อ ไปเตะต่อ
อาดิดาสหรืออาดิโบส อาดิดาส
เอาไว้ไปใส่
คนสิละ
หอยไว้ติ เออ
โอ้ย คนหลักหมดเลยเรื่องนี้
จะได้บักอะไรยัง ลูกสุก ยังเกาะลูกบักซุก
บักลักกี้
บักลักกี้ว่านะมันให้บ่มักล่องไปเลยเด้อ ไปไปไป ใช่เลยไปใช่เลยไปสิ
ไป
ไปหาลินในตียางในตีจะสิบ่มี
ไปจะลงยางไปหลัง
นาที
ยางไปหลัง ตอบคอมเมนต์อยู่
ไปพี่น้อง เดี๋ยวจะไปน้ำบาวปะไปปะ ไปปะ เอาเพลงมาเนอะ วันนี้หลานสาวใบดีกล่องนี่ใบดีกล่องนี่
พี่เคยเตะ
ใบดีป่าลุงจะซื้อยัง
ใช่ป่ะ
ซื้อสายปานไป เดี๋ยวไปลงสู่สนามก่อนพี่น้อง กำลังมาแต่ หาป่า ว่าสิเมื่อมื้อนี้บ่ได้เมื่อดอกมื้ออื่น แห่น้อยจะเต้นบ่ จะเต้บ่ลูกไก่นี่ โอ้ โอ้เขาเห็ดอันพี่น้อง เขาเห็ดแทงน้ำ เขาเห็ดแทงน้ำ
อันนี้เขาเชื่อมเนี้ยจับตักมาเดียว
แล้วคนกรีดพี่น้องเอ้ย
ลงหัวเราได้เนาะ
เงินใบ500เศษเงินใบ500มันขาด ประชาธิปไตยประชาชนลาว ตรงนี้ ธนาคาร
น้อยแซงมา
มา วันนี้จับ
โอ้ยโตตลก
มีการบันทึกวิดีโอได้บ่นี่
บันทึกวิดีโอ
เออ
ลูกปีนกระภาพซ่า
ก็โถสนาม
ไงไง
สนามเนาะฮดน้ำข้างในพี่น้องเอ้ย
หดน้ำข้างใน
เออบ่ง่ายเลย เมื่อวานในเมื่อเอาเทือนนะแกะขี้ดังอ่ะนะป้า
มาทีมคอยมีไอ้แซงเดี๋ยวก็พี่จอนนี่แล้วก็คอย
เอาแม่สู้3คน
เออเอาไหมแป๊บซี่คือเก่า เออแป๊บซี่คือเก่า
เป็นเลย
เออ
เป็น เราแห่งมวยเก่า
มาดูเฉย พี่มาดู
เข้าเตะด้วยกัน
เกือบที่
ตาย น้ำเผาโทรศัพท์ไม่ได้
มาลงสนาม ลงสนามลงสนาม
ตาย
ลุกลุกขึ้นเออ
ถ่ายคลิปให้ไอ้เนี่ย
ต่อไปเท่าไรจากมุนมุนนี่เด้อเอาซ้ำนี่พ่อ
โกโกเยโกโกเย
เห็นป่ะ
นะพี่เจ้านี่ เล่นเลย
ไปลองขาซะ
เห็นแล้วขาวอ่ะขอชิ้นยุ่นจะได้สัก
เดี๋ยวมาเองเนี่ยนะสู้มาเด้อ
แบบสี่เด้อ
ย างตีนางเด้อ
มา
นับอะไร
นับไปเลยเด้อ
ไป นี่ นี่ เฮ้ย ถอยอ่ะหนึ่งหมอ
นางเด้ ยังยังยังนางเหรอปะ
นางนางนะเอานางซื่อๆ บ่ได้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 
ว้าวเพิ่งกันเนี่ยว้าว
เจ้า อันนี้ เจ้าหดน้ำไล่พูด
ว้าวว้าวว้าว
โกโกเยโกโกเย
นี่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  บ่ได้บ่ได้นี่มันแบบ
ระวังเด้อพี่เจ้านี่เด้อ
จะได้โหด โหดน้อยหนึ่งหนึ่งโอ้
โอ้ย
มากระต่อมาเตี้ยอะไรแต่ว่า
พูดจนเปียกพวก
อันนี้สั่งสถานการณ์เองอันนี้
อันนี้
มันก้าวอะไรดิก้าวอะไรดำๆ
ลินลินกล้องลินบ่ชัดซื่อบ่ว่าบ่งาม
ห้ากระดูกแหลกมึงเนี่ย
ไอ้สิหาแลนไว้เลย
ห้ากระดูกเดียวห้ากระดูกเดียว ค่อยๆสวย
เชียร์คาราเอ้ยโอ้เงินทุนเลย
มาใส่นี่เราเลยไป
เงินทุนได้นี่ใบ50ใบ50
เอาบนเปลี่ยนขางเลย
ไอ้ตีแฮมหน่อย
เฮ้ยครับ
เปลี่ยนทางที่ เขาเป็นทาง
ไปตั้งที่กันอยู่หน่อย
อันนี้เห็นแล้ว
แบบสี่เนาะ
โอ้ย
เป็นสีคือเก่า
เท่าไหร่เนาะ
เชียร์ได้ตุกหนึ่งขนาดนี้
เท่าไหร่แต่ว่า
โอ้ไปก่อน
เหลือมั้ย สวย
ข่าวเลย
เอาเลย
โอ้ โอ้โอ้
ไป
โอ้ โอ้บางก้อยมันเป็นขี่ด้วยเนาะ
ขี่ม้าล้วน
ตัวตอนมันเลยนี่
1-0
ๆมา
ไป
ไปไป
ตั้งหน่อยโอ
เฮ้ย้
ย
เอา
มือนี้ก้อยมาแก่มือเนาะเมื่อวานนี้เป็นเสียให้คำแซงเลยพี่น้อง
เช็ค
เอาไป
โอ้
ไปพี่
เอา
สวย
มา
น้อยบ่ได้น้อยบ่ได้
เป็นว้าว โอ้
ใกล้โพด
ลูกนี่บ่เห็นดนนะ ลูกอันยังเขิน
ลูกจักรยานอากาศ
โอ้
รับ
2-1เนาะ
เห็นลูกสามค่ายมาเบิ่งเด้อเฮ้ย
2-1เด้อ ตักมาตักมา
อีกดิโอ้ โอ้ยหลอกหลอกหลอกโอ้
แลนแลนโอ้โหตายช่วยพวกนี้เค้กเลย
สองเท่าสองเท่า
โอ้นับไปด้วยเนาะ
นับไปเลยนับไปเลย
งาม
ว้าว ตายตายเดี๋ยวนี้ตายเห็นบ่ หำแตกทั้งนั้นทั้งนั้นหำแตกเห็นบ่
มันสั่นแต่ว่ามันหยาด
สั่นแล้ว
ไปเลยเด้
2
ไปแล้วไปแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว ถึงจักรยานอากาศบาเดียวพรับเลอเลย เอ้า
สามสี่เท่าสามเท่า
3-4
สามสี่เหรอ
ถามได้ โอ้ค่อยๆ
เอา
<laughs> สีเทาสีเทา โอ้ค่ะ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 ดูเดือดพี่น้อง
จอยที่มาแซงนี่ปราบเขาก่อนหน่อย
จะเกมสิได้กินนี่
กันไรเอาเลยละ
เกมเดียวกินเกมเดียวกินแล้วแหละเลย
มันยากกว่าจะกินแน่นอน
เออ ให้เจ้าแล้วนะ
สี่เนาะ
เท่าหาเท่า ก็งามงาม
โอ้ยบอถึกบอถึกหลอดงามตีนพี่น้องเลย
เอาไว้
ตาไหน
อะไรบัตร หกหาเนาะ
หกหาหกหาโอ้เตะซิวัวเจ้าของเบิดแล้วเบิดแล้ว
เอา
เออจะน้อยมึงหัด
มันบ่ผ่านตั้งแต่อยู่ห้องเคี้ยวนะเต็มต่อ
เขาคอมเมนต์ยกเขาว่าอยากให้เต้ต่อกับคำซี่ยกเขาว่า
ไปทางอื่นแหละ
อยากให้มึงแก่มือนะตอนนั้นมึงเสียดิ
มึงแหละเสีย มึงต้องแก้มือกู
อันน้อยอัน
นอกแบบนี้
ทาง ออก
ออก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 
6 8
6 8 6 8พี่น้องไปไล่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  เอองาม ออกโอ้7 8 7 8 7 8
เท่าแหละ ฮ่าฮ่า
8 เท่า ตบมือส้มเซยพี่น้อง8 เท่า8 เท่า
เป็นทางมาให้
งาม
ตั้งเออ
ยอด
แล้ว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 เลย
โอ้ยเสาเนาะ
9 8
ปล่อย
มีเมสซี่
ว้าย
โอ้ บ่คือนะเลย
ลูกบินไผ่
อยากเจอทีมนั่นนะนี่กินทีมนี้ก่อน
เอากินทีมนี้ก่อน
ไปจะกินเฮ้ยไป
เบิดเลยเด้เบิดแล้วเบิดแล้วเจ๊
โอ้ยอยู่นะ 1-0 เออปาดพี่จอนนี่ ตักเป็นเลย1 เท่า1 เท่า
ธรรมดาเด้อ
อะไร1-1นะ 1-1 เบิด
2
2
มัน5 6เลยห้า2ว่ะ
กินนะทีมอันนี้
2-1แล้วครับตอนนี้
ทีมใส่สกันว่ะ
ทีมบ่าวคำแสงนำไปแล้ว1 แต้ม ทีมบ้านตั้งล่างว่ายังไง
ให้เขาขากันเองพวกนี้
3-1
3
ทีมคารวัน นำทีมบัตรตั้งหลางอ่ะ
เจ๊ บุนะ พ่อหัวกับเอา
หัวหัน
2-3
มึงขอมันก่อนนี่
เออ
มาดีเด้อ
2-3เด้อ
หรือผมตีนกับชำนางกับนางสู้หัวแล้วยังไง
เฮ้ย
เนาะ
3 เท่า
กูกลัวไม่ได้เจอกูดอก เบิ่งเซิงแล้ว
โอ้
4-3
ไปเอาไงหาเราเด้อเด้อมงบ่ได้บ่ถึงเลย
เอา
ไป
เออ สวย
ปล่อยไป
5-3แล้วบาดนี้
ไปไปเลย
6-3
เขากินขาด
ตอนนี้ทีมบัตรต่างๆนับไปเลยเนาะ2-7
3-7
หน่วยบาทอ้าว
หน่วยให้พูดกินเลย สวยไปเลยไปเลยไปเลย ตายตายเลย อยู่บาดตาย
เอาเอง
เลยตายเว้ย
ดูกินได้
เฮ้ยเฮ้ย
7-4 3 สมัยเนาะเขาเห็นเนาะ
ปลาตัวเดียวไวขนาดโอ้บาทต่างลางนี่สมควรด้วย
สี่เลยสี่ มาเฮ้ย เห็นบ่มึงอะเชียเขากูจะปา
มึงกระเชียมึงกระเชีย
จะปาเขาเองกูจะเตะใส่เขาจากสอง
เกมสองเขากินรถเขาในได้ป่ะนี่
มาบอกกันหน่อยบอกกันหน่อยว่างว่างไหม
ต้องวางเพลง
ไม่ใช่นี่ก็ได้เว้ยมันจะ ไอ้นี่แล้วก็เป็นสี่เมื่อวานเนี่ย
ให้โค้ดเอาโค้ดเขานิ่งเลย
โอ้เราต้องวางเพลงใหม่เฮ้ยมึงขาซะกว่า มึงเป็นคนขาซะกูจะตั้งให้
อยู่เด้อ
มึงเฮ็ดจักรยานอากาศนี่เป็นบ่
ได้ เขาจะว่าลูกเตะชิมาคาแต่ว่า
เออ การบ้านเน่าก็เอินเรื่องนั่นแหละ แต่ว่างเพลงใหม่
โอ้ โอ้
สมควร
กันดูเดือดเลย จบเชิญจบเชิญเลย
คือนะพวกสีแดงออกนี่คือ
เขาว่าสิได้ป้าเขาเลยที่หาเอาได้เอามาได้เพิ่มไปโกเอาอยู่กระแจผม
1-2เนาะ
1 เท่าที่
1-2
ไปนี่
น้อย โอ้
หน่อยหน่อยหน่อย
สวย
เอานี่แดดไปไป
จะไปเห็นอะไรดิ ไหวเว้ยมอนี่เว้ย
เสียตาย กับวงเพชรกูอยู่นี่
เรากินไปละสี่ตุ๊ก โต๊ะกระเสียบองอย่าง
เสียเลยสองเกมเดี๋ยวเว้ย บ่ได้เว้ย
มานำกัน
มาน้ำกันต้องเสียน้ำกันเนาะ
เสียคนละซอง
มึงด้วยจ้ะ
กูกับซองคือกัน
เฮ้ยกูไปเอาตัวมึงเทียมากินก่อนไปอิ่มแล้วก็ได้ไป อิ่มแล้วก็
มีเงินใส่เขาได้เฮ้ย
มันหลักตูดเขาว่าอะไร
โลมึงสิเตะจะมันเจ้ามึงจะ
บอยังไม่ได้คำเลยจะย่อมกันแล้ว
จะเมาหานนี่
เห็นเนาะ
เอ๊ะเป็น
มาพี่น้องรวมๆแล้ว4ทีมเนาะไล่เข้าออก
3-2 ให้ปั๊บเดินออกอีกป่ะ
ทีมนี้ก็ตึง
นับไปเลย
คอยว่าเว้าตัดออกก่อนใส่ไผ่ไปได้ยังต่อขึ้นไป นี่มันเกินน้ำตัวนี้ไล่ลูกเลย
ไปเรื่อยอยู่
ใส่ไผ่นี่
มันมีเปลี่ยนเนาะ
โมเปลี่ยนแล้วเฮ้ยคนบักลาย
ไว้อยู่สันเอาสัน
ไปชนะเท่านั้นนะสิได้ยืนเนี่ยหัน
ไปเลยไปเลย
ออกแน่
อย่าบอกจะชนะ
เฮ้ยตามเลย
เอากล
แข่งลมมวย
เฮ้ยเฮ้ยนินเขาห่วง
ที่นี่อะไรเนาะ
หนึ่งเขาห่วม
เบอร์ดาวเบอร์ดาวเบอร์ดาว
สีเทา
โอ้ยบักซีกันดิเอามาพี่ ไปเลยไปเลยเฮ้ยกูมาทักกันเซฟมาบาท
บักซุกนินห่วมมันดิเด้อ มันนินห่วมมันดิเด้อ3-4 3-4
สวย
เจ๊ก นี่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 มาเฮามา
เฮ้ยคือเป็นโต๊ะอยู่หัว
มามามาพี่ ให้พี่เราจับซะยุ่นสิ
ฮะ ไปเจ้า
ทีมเขาจักสมัย หาสมัยเหรอ
พี่เจ้าเจ้าดิ
ฉันก็จะกินแล้วสะ
ไปเฮ้ยบ่ตายง่ายได้แสง
โอ้ยแสง
โอ้
ไป
เออ ดีใจ โอ้พี่จอนนี่จับบาดนี้
ไป เริ่มแรก
2-2-0 หรือ 2-1 2-0
เฮ้ย 1-2 เว้ย
1-2
6 สมัยดอกแพ็ค
นี่รวมเพื่อนทุกเลย พี่
นะพี่ สอง และกำลังเลยนะพี่เนาะ 3-2
กูอยู่เสียงเนาะ
3-2 3-2 นี่ 3 เท่า
3 เท่า 3 เท่า
เอ้ 2-9แล้วครับตอนนี้ ทีมแซมเขายังได้2เลย
ตัว3เกมนะ มันออกกินฮอตอาทิตย์
0-0-2
ท่านสองลูกนี่นี่ นี่
พี่ เฮ้ย 3-0
ทันเลย ยังมีต้องใจอ่ะ
สวย
ค่อยๆ
น้ำลายเลย
ตายแล้ว
1 1 3 1 3
3 1 3กินอะไรเจ้านี่
ทัน
กิน เห็นบเหลี่ยมฮะ
เสือพวกเราแน่เจ้านี่
เก็บตีนหรือเบิ่งหนึ่ง
เฮ้ย เราสิยอด สวย
นั่งดินะ
ไปไป สวยงามไร
ไปเลย
แซงไม่แล้ว
ไปดินะ
สวย
4-1 โอ้ยลมแซ่บบ่ได้เลย
เซฟซีเซฟซี
บอ
โอ้มันยับเขาพี่มาเสิร์ฟ
นะ กู ก็ว่าอยู่ดอก
เจ้าเข้ามาสนะของมันเนาะ น่ะ ออกแล้วเอาเรียบร้อยนะ
ผมแพ้เขาเห็นอะไรกู เมื่อยดิ
เปลี่ยนโค้ชว่ะหัวเปลี่ยนโค้ชดีว่ะ
กูเป็นนักเตะเลย
เบิ่งทีมนี่คันว่ายังคือเก่าต้องเปลี่ยนโค้ชเด้อสลับใหม่
ทีมนี่พ่อสำนักนะกู
กันเชียร์นี่แพ็คหนึ่งบ่ดีเนี่ยกันเขาเชียร์ เพราะว่าเขาก็ซ้ำเขาก็ซ้ำเลย เขาก็ซ้ำแล้วได้ดิ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ก็พอเขาสอนแล้วมื้อนี้
แบบ
กินแต่แป๊บสี่ หาตุกเลย หกตุกเลยทั้งพวกอันนี้
มันเป็นแผนของมึงกูจ้ะนี่
ไป
คนแพ้ก่อนก็เอามากินก่อนตี้ เอามากิน
ใช่เลยให้อยู่เดี๋ยวเอิญบอกหลังดิ เอาแป๊บสี่ไม่ในซองตุก
ผมเอา
ที่เหลือก็มันเจ็บท้องก็บ่ต้องกินมื้อหน้าจึงกิน
หัวฮีดิ
ถามบางทีมาก้อยพี่น้อง
แพ้
ทีมใจยังสิเข่าบ่นี่ เศร้าซะสุกเศร้าซะ ขอว่าเศร้าซะ
เช้าจึงได้คนสิออกจับบัดนี้คนสิออกจับเอง
กินเป็นไรพี่น้อง
ฝ่ายแพ้จะเกมจะหันร้ายอยู่เนาะ ขอชนะ8 8บริเกาะวะ8เนาะ
จะกินขอสไลด์
8บริเกาะขอกินเจ้าหัน3 4
โทรศัพท์ไฟ
3
กินเจ้า4กินไอ้เพิ่ม2วันหนึ่ง2
กูกินมึงกูกินมึงซอง
ก็ดีเสมอ
กูกินมึงซอง
เจอเดียว
มันลบขึ้นบ่ มึงชนะกูอยู่บ่
ชนะ
ชนะกูเท่านึง กูชนะมึงซองก็แสดงมึงกิน
กูชนะบักซุกแสดงว่าเนาะชนะบักซุก ชนะพุ่น
มึงเชียร์กูมึงเชียร์กู
คือว่าขอเป็นแซบเนาะ แม่นแต่ว่า ยอมรับนาทีอะไร
เออ
โอ้ตายแล้วไม่ยอมรับ แค่น้อยๆนี่บอกว่าเป็นแสบมายังยอม
แปดทำไมเนาะ
แสบแปดก่อนทำไมเนาะ นี่เคยนี่ กินหรอวะ
ไป ขอบใจขอบใจ เต้ไหม เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
ถือว่าไปเป็นคนสื่อเนี่ยแซงไม่ไป บ่ วันนี้แซงไม่ได้
ฮะ
สามคนสามคน
สามขวดแต่ว่ายังอยู่ในหัน เออสามขวดถ้าบ่ทันได้จ่าย เออน้อยใจขวดหนึ่งมองอย่า
เออใจต้องกันกันเถอะ
จะใจขวดหนึ่งมองอย่าเออยังซองแสดงว่าอ่ะเดี๋ยวสิจ่ายไปเลย อาลัด ปิดคลิปบัด
เอาไปเฮ็ดให้แน่
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยม่วนหลายมื้อนี้เตะต่อ
ขึ้นเหือแตก
นี่แหละวัยรุ่นเนาะ
เลยนะ
แต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยัง
เอ้ย
มาเตะแต่ต่อนี่แหละ
วิถีชีวิตอยู่ในบ้านพี่น้อง ฝากก็ได้ก็เสื้อในเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย